ก็งามใช่ไหมมัน มันจะมีเทปแบบเป็นสีธรรมชาติให้เลยนะ ไปเบิ่งแล้ว
ได้หินอ่อนขึ้นเนี่ยมึงหันเด้หันก็ฮู้แล้วปอง
เนี่ย
อืม
งามใช่นึงบ่
อืมงามอยู่
เนี่ยมันมี มันเป็นแบบธรรมชาติฮะนะ โอ้ไอ้ปวนงามใช่นึงก็ยากว่า แล้วปวนว่าทางนี้ก็สิปูแบบนี้หมดเลย
ฮะ
ว่านะ ทางในทางนอกก็ได้
ตัวใดทางในอะทางในแม่น
ทางนอกก็ยาก
เบิ่งมันพอบ่เท่านั้นจ้ะ
บ่พอว่าเป็นเป็นแต่เลยตัวนี้นะเป็นตามบักอย่างเลย
น้อยไปไปเอามาแล้วว่าสิว่าขาดเคินอีก
โอ้เอาไปปูเป็นเฮือนหลังก็ได้
อืม
มั่วเสื่องไว้อยู่หนังว่าเขาก็บ่เสื่องเราก็เอาลงไว้ ไปเห็นโอ้ตัวพี่ตัวพี่ไอ้ปวดโอ้เนี้ยขนาดเนี้ยอะไร
ปูกระโดพื้นดัง เก็บทำความสะอาด
โอซาก็มีอัน ไปปูขึ้นได้ไหมเนี่ย
เก็บขี้ปูนเก็บขี้ปูน ปูกระโด สันดัง สันเทิงแล้วแล้ว ได้สันเทิง บันได ลายงามอยู่บ่ เป็นลายหญ้า
ตรงว่ากันเนี่ย ได้ครับ
ใส่สำเร็จแล้ว
อิหยังวะ
อัปเดต อ๋อถ่ายอัปเดตสร้าง เหลือแต่เก็บเนาะ
มันพุ่มมันหัวหัวหัว
พุดนะเนาะมันเส้นก็ไปโป้ซะหันละมันก็ดำขึ้นมา
จังเด้อ
เมียเนี่ยตายนะ เมียก็ตายแล้ว ผัวตายก้อนแล้วเมียตายน้ำลัง ตายมั้งสองสามปีหลังเนี้ย เราลูกชายเราท่านเป็นผู้พกค้าโตเพราะว่าตนไปประชุมที่เมืองปีกานี้ผู้เตี้ยๆเรา ตุยๆไปแล้วว่าดีนุ่มดีครับ
อัปเดตได้สร้าง ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะ กันเดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวอัปโหลดอัปเดตใหม่เนาะ